อำเภอกงไกรราชจังหวัดสุโขทัย องค์การบริหารส่วนตำบลท่าฉนวน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลท่าฉนวน กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนหมู่บ้านหนองบัวหมู่ที่สอง ตำบลท่าฉนวน อำเภอกงไกรราช จังหวัดสุโขทัย ร่วมกันจัดพิธีเปิดโครงการ หมู่บ้านชุมชนวิถีใหม่ ปลอดภัยโควิด สิบเก้า ณ ศาลาการประเรียนวัดหนองบัวเก่า ตำบลท่าฉนวน อำเภอกงไกรราช จังหวัดสุโขทัย โดยมีนายวิรุณพันเทวีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธีเปิดในครั้งนี้ หมู่บ้านหนองบัวหมู่ที่สอง ได้มีการยกระดับการป้องกันและแก้ไขการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีการจัดระบบการทำงานในหมู่บ้านให้มีความชัดเจนในทุกขั้นตอนของการปฏิบัติงาน ภายใต้การบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วนในหมู่บ้าน มีการปฏิบัติการและป้องกันเชิงรุก เพื่อสร้างให้ประชาชนในพื้นที่ มีความตระหนักรู้ และเพื่อให้มีความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อย่างทันท่วงที มีการสกัดคัดกรองผู้ที่เดินทางกลับมาจากพื้นที่เสี่ยง เพื่อกักตัว สิบสี่ วันก่อนเข้าบ้าน มีการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหอกระจายข่าว เสียงตามสาย ช่องทางโซเชียลมีเดีย และช่องทางอื่นๆ เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบถึงมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มีการส่งเสริมให้ประชาชนปลูกสมุนไพรฟ้าทลายโจร กระชายขาว ตามโครงการหมู่บ้านชุมชนวิถีใหม่ ปลอดภัยโควิด สิบเก้า ณ แปลงปลูกสมุนไพรประจำหมู่ที่สอง บ้านหนองบัว อำเภอกงไกรราชจึงพิจารณาคัดเลือกให้หมู่บ้านหนองบัวหมู่ที่สอง ที่มีผลการดำเนินงานเป็นที่ประจักษ์ให้เป็นหมู่บ้านสีฟ้า และมอบธงหมู่บ้านสีฟ้าเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ แสดงถึงความเข้มแข็งของหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านนำร่อง หมู่บ้านชุมชนวิถีใหม่ ปลอดภัยโควิด สิบเก้า ต่อไป